วันนี้เป็นวัน ขึ้น15ค่ำ วันพระนะ เขาเรียกวัน เพ็ญ ถ้า15ค่ำนะวันเพ็ญ ทางเหนือเรียกเป็ง เป็ง กลางเรียกเพ็ญ หมายถึง15ค่ำพระจันทร์เต็มดวง เดือนอ้าย เข้าปีใหม่แล้วทางจันทรคติ คือเอาพระอาทิตย์พระจันทร์ เป็นการนับเลยเรียกจันทรคติ คติแปลว่า ระลึกนึกถึง นึกถึงพระจันทร์ ในการนับ วันนี้โลกไม่บังพระจันทร์นั่นเองกลางคืน พระจันทร์เลยเห็นเต็มดวง เงาโลกไม่บังดวงจันทร์ เลยทำให้ดวงจันทร์ เต็มดวง แต่ถ้าเป็นเครื่องแรม15ค่ำนี่ พระอาทิตย์โลกพระจันทร์มันอยู่ในแนวเดียวกัน แรงดึงดูด จะมีมากต่อโลก โลกอยู่ตรงกลาง จะถูกดูด ทำให้คลื่นแม่เหล็ก เปลี่ยนแปลง ข้างแรมเลยมักจะมีเรื่องไม่ดีไม่ดีนะ มีอย่างนั้นดิเพราะว่าน้ำในหูในหัวไม่เท่ากัน มันทำให้จิตแปรปรวน อารมณ์คนแปรปรวน เพราะแรงฉุดแรงดูดึงดูด มันไม่ปกติเหมือนกับทุกวันนั่นเอง ก็เลยว่าข้างแรมดับแรมดับหมายถึงไม่เห็นพระจันทร์เลย ตั้งแต่หัวค่ำยันสว่างไม่เห็นพระจันทร์เลย ไปอยู่อีกซีกหนึ่งเลยเนี่ย ไม่ดี มัน เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะดี โบราณก็เลยคิดว่า จะทำมงคลทั้งหลายทำข้างขึ้น ทำข้างขึ้น แต่ตอนนี้ไม่ใช่โบราณ ก็เลยว่า เลิกสะดวก ถ้าจะทำดีทำมงคล ทำได้ตามเลิกสะดวก เราพร้อมกันวันไหนเราพร้อมวันนี้วันนี้ก็เป็น วันที่จะทำมงคลได้ อันนี้คือคน รุ่นใหม่ รุ่นใหม่เช่นยุโรปอเมริกาพวกนี้เขาไม่มีเครื่องขึ้นเครื่องแรมใช่ไหมเขาไม่เกี่ยวกับพระอาทิตย์พระจันทร์ เขาทำทุกวันตามที่จะนึกออกนึกได้ ก็ไม่เห็นเสียหายอะไรนี่ คนเรามองทั่วไป ก็เราไม่รู้ว่ามันเสียหาย อะไรบ้าง เพราะเราไม่ได้ไปตามดู แต่เราเข้าใจว่าประเทศเขาก็เจริญเจริญ กว่าเราด้วยซ้ำไปว่างั้น แต่โควิดมาปั๊บนี่โอ้เฮ้ย มันตายกันเยอะหรือว่ามันไม่มีคติอะไรเลย มันไม่รู้จักข้างขึ้นข้างแรมเลย ทำกันมั่วปนเปไปหมดเลยมันถึงได้ตายกันโคมคามตายซ้ายตายขวา หาที่หยุดที่จบก็ยังไม่เจอเงี้ย มันก็ให้ฉุกคิดได้เหมือนกัน มันสะสมไว้นานเมื่อก่อนเราเข้าใจว่ามันไม่เกี่ยว กับการมงคลไม่มงคล พอมีการตายเกิดขึ้นมันชักจะคิดแล้วเอ๊ะหรือมันเกี่ยวกับ เขาไม่ถือมงคล มันเลยเป็นอัปมงคล เมื่อมันสะสมมากขึ้นนะ ก็จะหามงคลฟังแล้วแต่เนี้ย ใครบ้าง รู้ถึงความเป็นมงคล พระราชาเอ่ยเสนาบดีเอ่ย ราชบริพารเอ่ยต่างพากันไปหาพระพุทธเจ้า จะไปถามถึงมงคลนี่แหละ พระเจ้าก็บอกมงคล38ประการ ใช้ชีวิตแบบ มีมงคล เช่นให้นึกถึงนิพพาน ให้ถึงนึกถึงนิพพานที่เราจบชัยทาน ถวายทานแล้วบอกนิพพานปัจจโยโหตุ อันนั้นก็แปลว่าอ๋อให้นึกถึงความสงบเย็น ให้นึกถึงเอ่ยชื่อถึงภพภูมิที่สูงสุด ยังไปไม่ถึง ได้เอ่ยถึง ก็เป็นมงคล ยังไปไม่ถึงแต่ปรารถนาอยู่ก็เป็นมงคล มิใช่มักใหญ่ใฝ่สูง แค่เป็นมงคล การนึกถึงคนดี นึกถึงการกระทำที่ดีๆนึกถึงภพมงนึกถึงภพภูมิที่ดี เนี่ย เป็นมงคล มงคล จะเกิดสิริ ขึ้นกับคนที่ ระลึกนึกถึงนั้นๆอย่างเงี้ยคนที่มีวันโกนวันพระเนี่ยเรียกว่ามีมงคล เขานึกถึงมงคล คนอื่นก็ว่าทุกวันเหมือนกันหมดแหละ แต่บางคนคิดว่าวันโกนวันพระนี่พิเศษสำหรับเรานะเนี่ย นั่นแหละคนมีมงคล จึงมีวันโกนวันพระ คือถึงไม่ได้มาวัดแต่ก็นึกถึงอ่ะ เอ๊ะวันนี้วันพระนี่เนาะเนี่ยอยู่กับบ้านเนี่ย นะ การที่เขานึกถึงวันพระก็จะต้องนึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงเทศพระธรรม นึกถึง สมณะ พระแม่ชีทั้งหลาย วันโกนวันพระนี่ก็คงจะสวดจะสาธยายกัน เป็นพิเศษแล้วนะ ก็เลยเรียกมงคลชีวิต ในชีวิตมี มงคล มงคลแปลว่าความประเสริฐ นึกถึง สิ่งที่ประเสริฐกระทำสิ่งที่ประเสริฐ พูดถึงสิ่งที่ประเสริฐ การพูดยังเป็นเลยใช่ไหม ใช้วาจาเนี่ยใช้ปาก นึกถึงพระพุทธเจ้า หลายคนวันหนึ่งไม่เคยพูดคำว่าพุทธเจ้าเลย มงคลยังห่าง แต่หลายคนนึกแต่พระพุทธเจ้าทั้งวัน นะคนมีมงคลมาก ยังไงอ่ะจะมากได้ยังไงพุทโธไงเขาพุทโธอยู่ทั้งวันนั่นนะในจิตในใจพอนึกขึ้นได้กับพุทโธแล้วนั่นแหละ นั่นแหละ มงคลในจิตในใจ เขาเอ่ยชื่อพระพุทธเจ้าเอ่ยนาม ของพระพุทธองค์ อยู่เนืองๆนั่นแหละ เขาใช้วาจาหรือว่าใช้มโน สร้างมงคล มันก็แปลกนะ การที่เอ่ยชื่อท่านอยู่บ่อยๆในวันหนึ่งคืนหนึ่งนี้ มันเกิดกำลังภายใน ทำให้จิตมีกำลัง มากกว่าคนที่ไม่ได้เอ่ยถึง อันนี้ต้องเรียกว่า แปลกเนาะ ภาษา ธรรมะเรียกอัศจรรย์จริงหนอนะ อัศจรรย์ เราเรียกภาษาบ้านเราว่าแปลกว่ะ แปลกเนาะ ประหลาด จริงหนอ อัศจรรย์ จริงหนอ มันถึงมีความอัศจรรย์ที่ให้เราเห็นอยู่เนืองๆนะ เกิดความพิเศษขึ้น ในเรื่องต่างๆนั่นเอง เรียกว่าอัศจรรย์จริงหนอ คนนั้นตายแล้วฟื้นแก ฟื้นแล้วเอามาเล่าถึงเรื่องสวรรค์ที่ไปเห็น เล่าถึงเรื่องนรกที่ไปเห็นเนี่ยพระเจ้าเนมิราช พระเจ้าเนมิราช เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนพุทธกาลก่อนพระพุทธเจ้า พระเจ้าเนมิราชไม่ได้บวช ตอนนั้นไม่มีพุทธศาสนา แต่เขาประพฤติศีล คือไม่ทำบาปเป็นคนขี้สงสารพระเจ้าเนมิราชเนี่ย เสร็จแล้วท่านไม่ทำคนเดียวนะท่านเป็นพระราชา ท่านไม่ทำคนเดียว พอทำแล้วท่านก็ชวนอำมาตย์ ชวนข้าราชบริพาร ราชภัฏทั้งหลาย คนที่รับใช้อยู่ใน ราชนิเวศ เขาเรียกเขตใน ภายใน พระลานหลวงเขตนอก มีเขตนอกเขตใน เธอ วันนี้วันเพ็ญ เราจะทำอะไรกันดี ราชบริพารก็แนะนำ เดือนหงายไงเดือนหงายนี่จิตใจมันอิ่มเอิบนะ แปลกอะจิตดวงเนี้ยเห็นพระจันทร์ ไม่ถูกบดบังและมีแสงส่องมาบน ใบไม้ใบหญ้ากลางคืนนี่ เห็นชัดเจนนี่ ดีใจแล้ว จิตมันจะเกิดพลังปิติขึ้น เดือนหงายเนาะเนี่ย พระราชาก็จะปิติก็ถามนะ เดือนหงายนี้ทำอะไรกันดี คนที่ชอบบันเทิงอำมาตย์ที่ชอบบันเทิงก็แนะนำถึงการ ปาร์ตี้ <laughs> ถึงการ บันเทิง เราควรจะให้นางฟ้อนนางลำ และผู้ขับกล่อม มาที่พระลานหลวง เราจะ ดูการละเล่นหรือฟังการขับกล่อมท่ามกลางแสงจันทร์ จึงจะดี อมาตย์อีกคนหนึ่งเก่งในเรื่องการรบ เป็นแม่ทัพนายกอง เดือนหงายๆอย่างนี้ มองเห็นหนทางดี ประเทศอื่นๆใกล้เคียง จะต้องเอาแต่ลื่นเริงบันเทิงหลับไหล เราเดินทัพได้ สะดวกเราน่าจะไปตีเมืองซ้าย ไปตีเมืองขวา เพื่อขยายอาณาเขต อีกอำมาตย์หนึ่ง เห็นว่าการ ยกทัพกลางค่ำกลางคืน หรือการที่จะไปตีเมืองซ้ายเมืองขวา เราก็มีเยอะแล้วอาณาเขตของเรา กว้างขวางดูแลแทบไม่หวัดไม่ไหวแล้ว ส่วนการขับกล่อมประโคมนั้นเราก็เป็นประจำอยู่แล้วถึงเดือนไม่หงายก็มี ก็กระทำกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยได้กระทำ ในท่ามกลางเดือนหงายนี่คือการได้ฟังธรรม การได้อยู่ใกล้บัณฑิตนักปราชญ์ ไปฟังเรื่องแปลกๆ ก็เลยว่าน่าจะเหมาะแก่การฟัง ธรรมฟังความจริง แนะนำ ผลที่สุดพระเจ้าเนมิราชเลือกเอาอย่างหลัง อ่ะงั้นไป แล้วไหนล่ะใครล่ะที่จะแสดงธรรม ฤาษีอะไร ฤาษีชื่อโน้นมาอาศัยอยู่ราวป่า ที่อุทยานของพระองค์นี้เอง ไปงั้นเราไปหาฤาษีกัน ไปฟังธรรมจากฤาษี ฤาษีก็จะบอกถึงการสร้างมงคล การประพฤติศีลคือไม่ทำผิดทำชั่วนั่นเองฤาษีก็จะบอก ฤาษีก็จะกล่าวถึงตบะ ที่ตัวเองประพฤติอยู่แล้วมันเกิดความอัศจรรย์อย่างนั้นอย่างนี้ เล่าให้ฟัง เพลินเขาเรียกบันเทิงธรรม เพลิดเพลิน ฤาษีที่ท่านเล่ามาเนี่ย เราจะทำตามบ้างได้ไหม แต่เราไม่ได้เป็นฤาษีเนี่ยบอกได้ มหาบพิตร การกระทำนั้น มนุษย์ สามารถกระทำได้หมด ขอให้เป็นมนุษย์แค่นั้นแหละ ก็ละชั่วได้เหมือนกัน มันไม่จำเป็นจะต้องฤาษีอย่างเดียว ดาบสอย่างเดียว ถึงจะละจากความชั่ว ท่านอยู่กับพระราชนิเวศ อยู่กับเรือน ก็สามารถ ที่จะงดเว้นได้ และผลมันจะเกิดเหมือนอัตมะ เหมือนอัตมันนี่แหละ ฤาษีจะเรียกตัวเองว่าอัตมันบ้าง อัตมาบ้าง อัตมะบ้างแล้วแต่ แทนตัวเอง พอประพฤติธรรมอยู่เนืองๆโอ้ผู้คน ประชาชนน่ะ มีศรัทธาในพระราชาอยู่แล้ว เราทั้งหลายแม้พระราชายังประพฤติธรรมเลย เราก็จะทำบ้าง พระราชามีบุญมากกว่าเรา มีบารมีมากกว่าเรายังประพฤติธรรมเลย แม้เราก็จะทำกันบ้าง ข้าราชบริพารชั้นใน เสนกะ ชั้นใน ราชภัฏชั้นนอกออกมา เมื่อรู้ว่าผู้ที่สูงกว่า ก็ยังประพฤติธรรมมีบุญมีกุศลมีตำแหน่งสูงกว่าก็ยังประพฤติธรรม ก็เลยทำตาม ชาวบ้านในชนบททราบว่าในกรุง ในพระนครประพฤติธรรมกัน แม้ตัวเองอยู่ชนบทก็อยากประพฤติตามในกรุงบ้าง ตามในเมืองบ้าง ผลที่สุดแผ่นดินของพระเจ้าเนมิราชเต็มไปด้วยผู้ประพฤติธรรม ด้วยเหตุนี้ บ้านเมืองก็เลยร่มเย็น ร่มเย็น ตอนนี้เดือนหงเดือนหงายหรือไม่หงายบอก อาณาเขตเรากว้างแล้ว ไม่ตรงไม่ตีแล้ว เว้นแต่มีใครมาลุกล้ำ จะยกทัพไป ขับไปไล่ผลักออกไปเอาเท่าที่เรามีก็พอแล้ว ใครมาเบียดเบียนก็ไล่ออกไปแต่ไม่จำเป็นต้องไปเอาของใครมาเพิ่มนะ บ้านเมืองก็เลยสงบ ผู้คนไม่ค่อยออกไปตายละเพราะไม่ได้ออกไปรบ ไม่ได้ออกไปรบ เมื่อประพฤติธรรมอย่างนั้นคนใน แผ่นดิน ของพระองค์หลังจากแตกกายทำลายขันธ์ ไปทำในสวรรค์ให้เต็ม ไปเพิ่มหมู่เทวดาให้มากขึ้น โอ้มันโยงใหญ่กันอย่างนี้นี่เอง เทวดาถึงชอบมนุษย์ประพฤติธรรมเพราะเขารู้ว่าต่อไปต้องไปเป็นหมู่ของเขาไปเป็นเพื่อนเขา ที่หมายนั้นแน่นอน ต้องได้เกิดใน สวรรค์ ในสวรรค์ พอตายจากมนุษย์ไปเกิดที่นั่นที่นั่น ชั้นจาตุมบ้าง ชั้นดาวดึงบ้าง ตาวติงสา ภาษา โบราณเรียกตาวติงสา ไทยมาบอกดาวดึง ดึงก็ดึง บ้างทำบุญทำทานเนี่ยมาใส่บาตร ทำไมมาใส่บาตรละแก ปู่ย่าตายายสั่งไว้ ตายแล้วให้ใส่บาตร อย่าตัดตระกูล สมณะพระ พราหมณ์ทั้งหลายผ่านเรือนของเรา จะขึ้นชื่อว่าไม่ได้อะไรอะไรจากเรือนหลังนี้เราเลยไม่เคยมี เมื่อตาตายไปเมื่อปู่ตายไปแกอย่าลืมนะหลานเอ้ย ลูกเอ้ย อย่าให้สมณะพระชีต้องผิดหวังนะสั่งไว้อย่างนี้อ่ะ ลูกหลานก็เลยจำต้องทำตามกลัวผีบรรพบุรุษจะโกรธ ก็เลยใส่บาตร บอกต่อๆกันมา ทำต่อๆกันมา พอตายไปพวกนี้แหละ ไปเกิดในหมู่ของเทพเทวดาชั้นยามา ชั้นที่สาม แม้กระทั่งทำเพราะว่าเห็นแก่ปู่ย่าตายายสั่งไว้นะ ก็ยังมีอานิสงส์ ถึงเทวดาชั้นที่สามนะ สูงกว่าดาวดึงส์ไปอีก บ้างมีความคิดอีกแบบหนึ่ง สมณะพระชีเหล่านี้ ไม่มีเรือน ไม่มีหม้อข้าว ไม่มีเตาหุงต้ม ถือกระเบื้องขอเขากิน ก็เป็นสุขหนอ ในเรือนของเรา มีครบ มีเหลือ เราจะให้ รู้ว่าเหลือก็เลยคิดจะให้ ก็เลยเอาไปใส่บาตร พวกสมณะ ไม่ว่าจะลัทธิอะไรนะใส่ให้ ใครที่คิดอย่างนี้แล้วทำ จะไปเกิดในหมู่ของเทพเทวดาชั้นนิมมานนรดี ชั้นที่ห้า ส่วนชั้นที่สี่นั้นคิดว่า ได้ทราบว่าในชั้นที่สี่เนี่ย พวกโพธิสัตว์พวกที่ปรารถนาตำแหน่งพุทธเจ้า ตำแหน่งใหญ่ๆ สูงๆ จะเป็นศูนย์รวมที่พัก ของพระโพธิสัตว์ทั้งปวง ดังนั้น เราอยากเป็นหมู่ของพวกพระโพธิสัตว์เหล่านี้ ก็เลยไปทำทาน ไปใส่บาตรพอตายไปจะไปเกิดในชั้นดุสิต ชั้นที่สี่ อีกพวกหนึ่ง คิดว่า ให้ไปแล้วสบายใจว่าแก ได้ไปใส่บาตรแล้วสบายใจ ไม่รู้หรอกว่าจะไปเกิดชั้นไหนชั้นไหนอะ แต่พอได้ให้แล้วมันสบายใจว่าเหมือนว่าปลื้มปิติในความดีของตัวเองว่าวันนี้เราตัดมัจฉริยะ ภาษาไทยเรียกตนี วันนี้เราตัดความตนีได้ ด้วยข้าวถุงแกงโถ ปกติเราจะหวงนะของเราเนี่ย วันนี้เราได้ไปให้ แล้วสบายใจ ได้ใส่บาตรวันไหนแล้วมันสบายใจ แต่ไม่ได้คิดว่าตายไปจะได้กินของตัวเอง หรือว่าปู่ย่าตายายที่ไปตายไปจะได้รับผลบุญที่เราไปให้ทานวันนี้ หรือไม่ได้คิดว่าจะไปอยู่ในหมู่ ของโพธิสัตว์ของ พระพุทธเจ้าชั้นดุสิต ไม่ได้คิดอะ ไม่ได้คิดหรอกถ้าว่าสมณะเรานี่ลำบากถ้าเราไม่ให้ก็จะไม่มีกินไม่ได้คิดอย่างนั้นฉันคิดว่าพอให้แล้วมันสบายใจ กุ้มใจมาทีไรใส่บาตรหายทุกที ก็เลยให้ พวกนี้พอตายไปถ้าไปเป็นเทวดาจะไปอยู่ชั้นที่6สวรรค์ชั้น6ชั้นที่สูงสุดของสวรรค์ ปะระนิมมิตวสวัตตีเทวา มันโอ้การนึกคิดที่ดีนี่แหละ เป็นการจัดสรรสวรรค์ในชั้นต่างๆของคนในขณะที่กำลังให้ทาน คิดอย่างไร ถ้าผ่องใสมาก ก็จะไปเกิดตามชั้นที่ปรารถนา แต่สมมุติ เราคิดว่าเราทำทานไปแล้วสบายใจ ได้นิมมานรีคือชั้นที่6แต่เราจะเลือกมาอยู่ชั้น2คือดาวดึงส์ ด้วยหมู่ญาติที่ตายมาอยู่ในชั้นนี้เยอะอยากจะไปอยู่ในสวรรค์ชั้นเดียวกัน จะถือว่าลดชั้นลงมา หรือเปล่าบอกไม่ลด พร้อมจะเลือกมาอยู่ชั้นล่างก็ได้ ทั้งที่ว่าจริงๆนั้น ไปอยู่ชั้นบนก็ได้ตั๋วถึงว่างั้นเถอะ ตีตั๋วชั้นหนึ่งแต่จะมาอยู่ชั้นสี่ชั้นห้าไม่แปลก เอาแล้วบุญไม่ลดน้อยลงไม่น้อยหรอก ไม่น้อย อันนี้คือ ระบบความจริง เป็นอย่างนี้นะ ความจริงนะ ใครจะเชื่อไม่เชื่อ ไม่เป็นไร แต่ความจริงบัญญัติไว้อย่างเงี้ย หลักของ จักรวาล